มาพี่น้องที่ตำบักหุ่งสู้กินพี่น้องจ๋า ใส่น้ำตาลจังนิดหน่อยเนาะลูกบ่หวานแห้งมันบ่
แม่น
เปรี้ยวหวานบ่
แม่น
ใส่ ปลาแดก เกาะลงไป ใส่ไปเลยใส่หลายแซ่บหลายปลาแดก มันจังถึงอันนี้เนาะ ใส่อูมามิพี่น้องจ๋าใส่ชูรส ชูรสเขาคือสิหมดเหรอฮะ ใส่น้ำปลานิดหน่อย เอามีดมามีดไปไหนละ เดี๋ยวเด้อพี่น้องปาดมา อันนี้ก่อนจ้ะ ปาดมะเขือเทศก่อน อ่อนปาดมะนาวก่อน มาโคเล่โคเล่ใส่กันพี่น้อง โคเล่ก็ซิมมึง หุงใส่พี่น้องจ๋าหุงใส่ เอาอันนั้นมาลูก ผักบุ้งมาสต๊อปไปก่อน อืมอุ้ยแสบแห้ง อืม ใส่ผักบุ้งลงไปจ้ะเอาสิตำเป็นตำปลาพี่น้องจ๋า อืม สาวคนอยากตำปลาสั้น แต่ว่าขาดหอยมานี่บ่ได้ไปตลาดนัดไกลโพดตลาดนัดมันก็เลยบ่ไป อืมเมนูหลักใส่ข้าวปุ้น มาใกล้ๆพี่ลูก สีเป็นตาแสบแห้งเนาะ ซิมมึงบาน ใส่มือโดยขออนุญาตใส่มือก่อน แซ่บแล้ว โอเคตักเลยจ้ะ
แม่ แม่ตักขึ้นมาเบิ่งขึ้นตักขึ้นมาเบิ่ง
อืม มาจ้ะอืม ตำหุ่งของเฮาก็แล้วเลยจ้าตาแซ่บบ่จ้าแวะมากินน้ำกันเด้อพี่น้อง